พี่เหมาไปเซ้งร้านเขามาเนาะเขาได้อย่างต่ำสุดอะวันละ 8,000 ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยหลักหมื่นขึ้น แต่พอพี่เหมามาทำอะค่ะ เดือนแรกก็ยังได้ดีอยู่นะ พอเดือนที่2เนี่ยยอดเหลือ 4,000 เดือนที่ 3 เหลือ 2,000 มันเป็นช่วงล้มลุกคลุกคลานเราเลยทีเดียวแหละ 2 เดือนแรกเนี่ยเราถามตัวเองว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ มันก็เลยทำให้เราอะต้องกลับมาทบทวนตัวเองว่าถ้าเราจะไปต่อเราต้องหาจุดที่เป็นความพอดีของเราให้ได้พี่เหมาต้องการรสชาติที่มันเป็นเอกลักษณ์ เราก็ต้องหาจุดที่มันได้ตามเป้าหมายของเรา 500-600 ชามต่อวัน ยอดขายโดยเฉลี่ยตรงนี้ก็วันละประมาณ 25,000 สูงสุด 80,000 สวัสดีค่ะ พี่เหมียวนะคะ เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวเรือปัญจรสค่ะ เราเริ่มต้นจากการไปซื้อสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือมาทำเอาจริงๆ สูตรที่พี่เหมียวได้มา มันเป็นสูตรแบบกะเอาอะค่ะ มันไม่ได้มีมาตวงว่าอะไรใช้กี่กรัม หรือเป็นมิลลิลิตร คือทุกอย่างจะเป็นกะเอา มันทำให้เกิดปัญหาเวลาที่เราต้องมานั่งทำทุกวัน พี่เหมียวก็เลยจะต้องเอาสูตรอันนั้นนะคะมาต่อยอด คือเราก็ต้องมาหามาชั่งตวงให้ได้ค่ะ แล้วก็มีการปรับสูตรจนเรามีความรู้สึกว่าเป็นรสชาติที่เราอยากได้ปัญจรสเองอะค่ะ เราก็ต้องพยายามหาจุดที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา ดังนั้นตัววัตถุดิบก็จะเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะทำยังไงที่รสชาติจะเป็นเอกลักษณ์ เริ่มต้นจากส่วนผสมของน้ำซุปก่อน มาถึงเรื่องของพริกป่นที่เราก็ต้องหาสูตรที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา สูตรของเราจะมีความหอมความเผ็ดที่กำลังพอดี คือพอลูกค้ามาทานแล้วอะค่ะลูกค้าจะจำได้เลยว่าไอเนี่ยเป็นกลิ่นพริกของปัญจรสนะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของวัตถุดิบอื่นๆ เช่นลูกชิ้นเนี่ยเราก็ต้องสร้างความแตกต่าง หาโรงงาน OEM เป็นสูตรของปัญจรสอย่างเดียวเลย ปัญจรสก็ได้พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงจุดที่เราสามารถควบคุมจุดรั่วไหล แล้วก็สามารถทำให้รสชาติมันนิ่งคงที่ได้ เราก็เลยเริ่มขยายสาขาค่ะ จนมีสาขา 59 สาขาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ โตขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ พอเรามีจุดที่มันใช่แล้วอะการที่จะทำให้ร้านมันเติบโต หรือมีลูกค้าที่มาทานเราครั้งแรก แล้วกลับมาซ้ำแล้วบอกต่อพาเพื่อนพาครอบครัวมากินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากแล้วพี่แหมวเปิดสาขาแรกไปได้ปีหนึ่งพี่แหมวก็เปิดสาขาที่ 2 ก็คือสาขาทับช้างตรงนี้แหละค่ะที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้เปิดเมื่อ 6 ปีที่แล้ว เราขายได้วันละ 20,000 กว่า ตั้งแต่วันแรก ปัจจุบันนี้ค่ะยอดขายเราไม่เคยต่ำกว่าวันละ 15,000 เลย เรื่องของคุณภาพมาตรฐานเราไม่เคยลด ข้อแตกต่างของปัญจรสคือในเรื่องของคอนเซ็ปต์ของร้าน เราไม่ได้เน้นความหรูหราแต่เราเน้นเรื่องของความสบาย ความสะดวก บรรยากาศที่เข้ามาแล้วรู้สึกถึงคุณภาพและมาตรฐาน เพราะเรายึดมั่นในเรื่องของมาตรฐาน QSC เรื่องของความสะอาด การเข้าถึงง่าย แล้วก็ความคงเส้นคงวา คุณภาพเรื่องของอาหารรสชาติต้องเหมือนเดิม การบริการต้องดี แล้วก็ความสะอาดอันนี้ต้องได้ ลูกค้าเข้ามาแล้วจะต้องให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาคุ้มค่ากับเงินที่เขาจ่ายอาหารแล้วก็ราคาเนี่ยก็คนทุกเพศทุกวัย ทุกระดับสามารถเข้าถึงปัญจรสได้เลย ราคาเริ่มต้น 25 บาท ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยจะมีทั้งหมูและเนื้อนะคะ เมนูที่ขายดีก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมู ส่วนเส้นเนี่ยที่ลูกค้านิยมเลยจริงๆ ก็ยังคงเส้นหมี่ยังคงครองแชมป์อยู่ ตอนนี้เรามีเส้นสาหร่ายวากาเมะสำหรับคนที่ชอบสาหร่าย เรามีเส้นแก้วสำหรับคนที่รักสุขภาพ แล้วก็เอาบะหมี่หยกมาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ เครื่องเคียงที่เป็นของขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นกากเจียว แล้วที่ขาดไม่ได้เลยคือลูกชิ้นปิ้ง ที่นี่ขายลูกชิ้นปิ้งกันวันหนึ่ง700-800 ไม้ ก๋วยเตี๋ยวเรือปัญจรสนะคะ ค่าแฟรนไชส์เรา 150,000 บาท จะมี 2 แพ็กเกจค่ะ ก็จะมีราคา 299,000 บาท กับราคา 359,000 บาท พร้อมเปิดร้าน ซึ่งทั้ง 2 แพ็กเกจก็จะมีความต่างกันตรงที่อุปกรณ์แล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆ แพ็กใหญ่เลยอะค่ะ ก็จะได้แฟรนไชส์ลูกชิ้นปิ้งไปด้วย พร้อมกับเป็นสูตรของกะเพราไปด้วยนะคะ ก็จะควบไปเลย สามารถเปิดร้านได้เลย โดยปกติสัญญาแฟรนไชส์พี่แหม่วจะเริ่มต้นที่ 3 ปี 3 ปีเราจะต่อสัญญากันครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ค่ะพี่แหม่วขยายเป็น 5 ปี เพราะฉะนั้นแฟรนไชส์เนี่ยจะได้สิทธิประโยชน์เพิ่มฟรีอีก 2 ปี จ่ายกันครั้งเดียวแล้วอยู่กันยาวๆไปเลยค่ะ 5 ปี การคืนทุนนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 1 ปีครึ่งถึง 2 ปี แต่จากสถิติที่เราเคยเปิดมานะคะ สามารถคืนทุนได้ภายใน 8 เดือน พี่แหม่วได้เข้าร่วมโครงการ Lotus Smart SME ค่ะ ต้องบอกว่าโครงการนี้ดีมากๆเลยค่ะ พี่แหม่วได้เอา manual เล่มเดิมที่เคยมีอยู่แล้วอะค่ะ เอามาพัฒนาแล้วก็อัปเดตจากความรู้ที่ได้ในครั้งนี้ นอกจากความรู้ที่พี่แหม่วได้รับเนี่ย พี่แหม่วยังได้ connection ต่างๆ แล้วก็ได้เรื่องของทำเลต่างๆ ที่ Lotus นำเสนอให้เราด้วยค่ะ เป้าหมายของปัญจรสนะคะก็คือ100 สาขา เป้าหมายหลักๆ เลยตอนนี้คือเราจะไปขยายอยู่ใน food court แล้วก็อยากจะเข้าไปอยู่ในโลตัสอาจจะเป็น shop ใหญ่ๆ สักที่หนึ่งก่อน เพื่อเป็นร้านต้นแบบเพื่อที่เราจะขยายให้กับแฟรนไชส์ซีค่ะ สำหรับลูกค้าที่อยากจะลงทุนแฟรนไชส์นะคะ สามารถติดต่อพี่แหม่วมาได้ที่เบอร์ 0806526542 นะคะ หรือเข้าไปติดตามพี่แหม่วในเพจแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวเรือปัญจรสสร้างธุรกิจให้เป็น Passive Income ได้นะคะ แล้วก็ลูกค้าที่อยากจะชิมรสชาติของปัญจรสนะคะ สามารถมาชิมของพี่แหม่วได้สาขาต้นตำรับเรามีอยู่ 4 แห่งนะคะ ก็คือสาขาทับช้าง สาขาโพแก้ว สาขาราชพัฒนา 23 แล้วก็สาขาอ่อนนุชนะคะ แต่เอาจริงๆค่ะ เจอป้ายปัญจรสที่ไหนนะคะ สามารถเข้าไปชิมได้เลยค่ะ เพราะเราการันตีว่าทุกสาขารสชาติเหมือนกันค่ะ